The blue corner, he's 27 years of age, stands 184 centimeters tall, with a record of 43 fights, 30 wins, and 2 draws. Please put your hands together for Hassan Wadanirad from Iran.
แหมเปิดมาอย่างเร้าใจครับสำหรับเพลงเปิดตัวของฮัสซันวาตานีราชครับหนุ่มอิหร่านครับ วัย 27 ปี 184 เซนติเมตรครับ นี่ถือว่าเป็นมวยที่หมัดอันตรายใช้ได้เลยครับคนนี้
ประเทศอิหร่านครับฮัสซันวดานิราด
พลังหมัดไม่ธรรมดานะครับฮัสซันวาตานีราชจากอิหร่าน
ส่วนคู่ชกของเขานักชกจากมุมแดงครับอายุ 25 ปีจากบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง 174 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 93 ไฟต์ชนะ 72 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน พบกับยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไสทอง from Thailand.
จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นักชกร่างโย่งครับรายนี้ ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทอง วัย 25 ปีครับโอ้โหแต่สูงปาเข้าไปนู่นเลยครับ185 เซนติเมตร
โอ้โห สูงจริงๆครับ
And from Thailand ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไสทอง
อ่ะมาดูสัดส่วนทั้งคู่ครับ154 ปอนด์ครับ70 กิโลกรัมครับ25 กับ 27 185 กับ 84 ครับ โอ้ยอดดีเซลนี่เป็นนักมวยไทยที่ตัวสูงมากๆครับ
โอ้โหหายากครับ ใครมายืนเทียบกับฮัสซันวาดานิลาสแล้วก็สูงพอๆกัน ยอดดีเซลขึ้นหนึ่งในนั้นครับโอ้โหกระโดดจะไป้ไหนครับจะไปไหนครับ
โอ ยแม่เกือบไป <laughs> แม่กรรมการบอกอย่าโดดข้ามเชือกครับ
และกรรมการก็สูงไม่แพ้กันนะครับอาจารย์บุญเลิศแก้วพิทักษ์
โอ้ ใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลยครับแบบนี้เดี๋ยวจะต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแน่ๆครับโอ้
มันต้องแบบนี้ครับมาไม่ต้อง จ้องหน้าจ้องตากันครับ หวดล่างเลยครับฮัสซัน ยอดดีเซลว่ายังไงจะเข้าไปยังไม่ถึง
โอ้โห ไหล่กันนี่หนามากครับฮัสซันครับบอกเลยครับว่าหมัดหนักครับทรงนี้
กลัวซะที่ไหนครับยอดดีเซลครับจี้เข้าหาเหมือนกัน
ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับยอดดีเซลจะเปิดหน้าเข้าไปนี่โดนหมัดฮัสซันเข้าไปนี่
ออกซ้ายหนักนะครับฮัสซัน
ครับหวดแข้งขวานำเพื่อจะขวาคอครับยอดดีเซลตีได้ไหม
ไม่ถนัดนี่กรรมการแยกทันทีครับ พอรัดใต้ปีกนี่มาทำอะไรกันไม่ได้ครับ มียับซ้าย พยายามใช้หมัดขวานะครับฮัสซันครับ เข้ามาหวดแข้งขวาอ๋อยังไงครับแม่มีเป๋เล็กน้อยครับยอดดีเซล ยังติดบังครับแข้งขวา
แข้งซ้าย อ่ะโอ้ยขวาไม่ถึงครับยอดดีเซลหวดขวา โอ้ยแม่เสียหลักครับ
ลูกนี้ครับแหม โดนเข็นไปด้วยเลยครับ ต้องขยับใกล้นิดนึงครับ
โอ้ ยแข้งขวาครับ
สับล่างไปครับฮัสซัน เกาะในมายังไงครับตีโอ้โหป้ายหน้าเหวี่ยงล้มลงไปอี้ก
โอ แข็งแรงมากๆครับฮัสซันครับ
โอ้อย่าฝ่อนะครับยอดดีเซลครับอย่าเพิ่งฝ่อครับ แม่ไปยังไงนี่ฮัสซันคืนอย่างนั้นเลยกดหมัดขวา
โอ้ยโดนหมัด ต้องระวังเหมือนกันครับยอดดีเซลครับจะเดินไปคว้าตีทื่อๆนี่ไม่ง่ายครับ โอ้วันนี้แข็งแรงมากครับฮัสซัน
มีขยับหลอก แต่ทีมทำลายจังหวะสวยครับ โอ
เสียบ้แล้วครับจับตีได้ไหมเสียบอีกทีหนึ่ง ไล่แขนไล่แขนรัดมาตี
โอ้ได้น้ำได้เนื้อครับชุดนี้เข่าของยอดดีเซลครับ
โอ้แต่ถือว่าฮัสซันแกก็สะบัดออกมาได้เร็วครับ ผ่านยกแรกไปแบบสุดระทึกเลยครับคู่นี้ครับ โอ้ยเนี่ยครับจะโดดเข่าลอยครับดีว่าแม่ไปติดเส้นบนครับเด้งกลับมาครับ
แหมกรรมการด้านล่างนี่ใจหายวูบเลยครับนี่แข้งขวาสวยครับ หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับฮัสซันวาดานิลาส
นี่โดนปลายปลายหมัดแล้วก็เสียหลักครับ แล้วจังหวะนี้ครับเสียบโอ้โห แหลมมากครับ
ตัวโยนเลยนะครับ ไปดูกันต่อยก2
ก็หมัดขวาดีครับยอดดีเซล ครับ แข้งซ้ายอุ้ยเสียหลักครับ
เริ่มจะมาเน้นหมัดนะครับยกนี้ยอดดีเซล โอ้ยมีศอกโต้มาครับ
ไม่กลัวครับจับมาคีบ ยังตีไม่ได้ครับฮัสซันแกก็ดันติดเชือกครับทำให้มันไม่มีจังหวะในการเด้งตีครับ
แข้งขวาดีครับ โอ้ถือว่าอันตรายรอบด้านเลยนะครับฮัสซันวาดานิลาสไม่ได้มีเฉพาะหมัด แข้งศอกเข่านี่ก็ออกได้ดี
โอ้ย เข่าครับแม่ก้าวเสียบแทงงี้ครับยอดดีเซล
ต่างคนต่างตีครับเอามาคนละเข่าโดนเหวี่ยงล้มลงไป
โอ้โห เหลี่ยมดีครับ อ้าวโดนหมัดครับยอดดีเซล
โอ้ยเจอศอกครับโอ้โห หลับเลยหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ โอ้กำลังจะมาครับนี่ครับบินเลยครับ
โอ้โหโดนเต็มๆเลยครับแม่พลาดนะครับ
น่าจะเป็นศอกนะครับเพราะว่าแม่เจอซ้ายไปก่อนแล้วก็เจอศอกขวาตาม
โดนหมัดเนี่ยยังพอทำเนาอะครับแต่ต้องดูลูกตามอีกทีครับ
แต่ที่แน่ๆครับโอ้ฮัสซันวาดานิลาสครับเก็บงานไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ต้องดูภาพช้าเลยครับ ดูครับ นี่จังหวะแข้งซ้าย หมัดซ้ายก่อนแล้วศอกครับโอ้โหเต็มขมับครับ
โอ้โหร่วงพลอยเลยครับ
ดูอีกทีครับ
แทบจะหลับเลยครับ
นี่ครับหมัดซ้ายยังทนได้ครับแต่ศอกเนี่ยครับมันเต็มขมับเลยครับ
โอ้โหเรียกว่ากดมาฟันเลยนะครับ
โอ้จังหวะมันลงตัวพอดีเป๊ะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับ
โอ้โหวิงวิงแน่นอนครับเต็มกกหู
นี่ครับหมัดซ้ายยังทนได้ครับแต่ศอกเนี่ยครับมันเต็มขมับเลยครับ
โอ้โหเรียกว่ากดมาฟันเลยนะครับ
โอ้จังหวะมันลงตัวพอดีเป๊ะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับ
โอ้โหวิงวิงแน่นอนครับเต็มกกหูเลยครับ
Here, ladies and gentlemen, this is our winner by way of knockout in round number 2 from the blue corner.
โอ้แล้วก็เป็นฮัสซันวาดานีราชครับโอ้ชนะ Knockout ไปในยกที่2ครับโอ้ศอกขวาเต็มๆครับ